ดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของพวกเรานะครับ ที่เข้ามาดูและให้กำลังใจพวกเราตลอดนะครับ ก็วันนี้พามาดู เครื่องอัดฟางคูโบต้านะครับ เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ เป็นเครื่องอัดฟางรุ่นใหม่นะครับ ที่ติดตั้งกับรถแทรกเตอร์ขนาดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบ แรงนะครับ ซึ่งวันหนึ่งก็ทำงานได้เป็นพันๆก้อนนะครับ ถ้าแปลงใหญ่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือปัจจุบันนี้ฟางเป็นที่ต้องการของเกษตรกรอย่างมากนะครับ ก็ ตัวเพิ่มรายได้เลยอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีความต้องการใช้สูงนะครับ ทั้งวัวเนื้อวัวนมนะครับ แล้วก็ในภาคเกษตรเองก็ต้องการใช้ฟางนะครับ ประกอบกับรัฐบาลเองก็มีนโยบายปลอดเผานะครับดังนั้นฟางจึงหันมาเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวข้าวที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเครื่องอัดฟางของคูโบต้าเองก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ทำงานได้เร็วนะครับ วันหนึ่งนี่เคยอัดได้เป็นพันๆก้อนนะครับ ถ้าแปลงใหญ่เนาะนะครับ ขนาดก้อนฟางก็จัดเก็บง่ายนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งกับรถแทรกเตอร์ รุ่น L ของคูโบต้าได้อย่างดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจพวกเราด้วยนะครับ ยังไงก็ให้มีคลิปใหม่ๆก็จะ